จากประสบการณ์การให้คำปรึกษาส่วนตัว เคยมีคุณผู้ชมมาปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์แล้วเล่าให้ฟังว่า ไม่ว่าเขาจะทำดีกับคนรัก10หนร้อยหน ขัดใจเพียงแค่ครั้งเดียว คนรักดีดดิ้น โวยวาย ตีโพยตีพาย กล่าวหาว่าเขาไม่ดี คนรักเทความดีที่เขาเคยทำให้จนหมดสิ้น โอ้โห ถ้าชาวราศีกรกฎคนใดตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ คุณมีความรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม แถมคุณยังคิดว่าคนรักคบคุณเพื่อผลประโยชน์ พอคิดขึ้นมาแบบนี้ คุณสงสารตัวเองมากค่ะ กลายเป็นว่าการที่จะอยู่กับคนคนนี้ ขัดใจเขาไม่ได้ คุณต้องวิ่งตามอารมณ์ของเขา สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคมค่ะ หลักการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์สไตล์อาจารย์ อาจารย์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของ 12 ราศี ดังนั้นเนื้อหาคลิปเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรัก และกำลังเผชิญปัญหานะคะ หรือผู้ที่ต้องการชมเพื่อเป็นวิทยาทาน เอาละชาวราศีกรกฎคะ เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎ เรื่องมีอยู่ว่า ราศีกรกฎบางคนรู้สึกเหนื่อยหน่ายใจเหลือเกิน และท้อแท้สิ้นหวังกับความรักครั้งนี้ สาเหตุเป็นเพราะว่าไม่ว่าคุณทำดีกับคนรักเท่าไหร่ แต่เขาก็ยังไม่พอใจ บางครั้งคุณคิดว่าคนรักเป็นคนประเภทได้คืบจะเอาศอก เขาทำตัวเหมือนทะเล ถมเท่าไหร่ไม่เคยเต็ม ให้เท่าไหร่ไม่เคยพอ ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ คุณคิดว่าในฐานะที่เป็นคนรักกัน คุณทำดีกับเขาถึงที่สุดแล้ว แต่ทุกวันนี้คนรักก็ยังไม่พอใจ เขามักล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณ อาทิเขามักพูดอยู่เสมอว่า คุณรักเขาน้อยไป ซึ่งคุณไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้จากประสบการณ์การให้คำปรึกษาส่วนตัว เคยมีคุณผู้ชมมาปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์แล้วเล่าให้ฟังว่า ไม่ว่าเขาจะทำดีกับคนรัก10หนร้อยหน ขัดใจเพียงแค่ครั้งเดียว คนรักดีดดิ้น โวยวาย ตีโพยตีพาย กล่าวหาว่าเขาไม่ดี คนรักเทความดีที่เขาเคยทำให้จนหมดสิ้น โอ้โห ถ้าชาวราศีกรกฎคนใดตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ คุณมีความรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม แถมคุณยังคิดว่าคนรักคบคุณเพื่อผลประโยชน์ พอคิดขึ้นมาแบบนี้ คุณสงสารตัวเองมากค่ะ กลายเป็นว่าการที่จะอยู่กับคนคนนี้ ขัดใจเขาไม่ได้ คุณต้องวิ่งตามอารมณ์ของเขา และถ้าหากว่าราศีกรกฎ มีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบชีวิตคนรัก ทำไมอาจารย์พูดแบบนี้ ก็เพราะว่าคุณได้ไพ่เกื้อกูล การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นี่อาจเป็นประเด็นสำคัญ ทำให้ชาวราศีกรกฎเหนื่อยหน่ายใจมาก เหนื่อยใจและเหนื่อยกาย ถ้าคุณมีภาระหน้าที่คอย support คนรัก และถ้าหากว่าคุณมีคนรัก เป็นคนใช้เงินมือเติบ ในแต่ละวันกระแสการเงินต้องสะพัด ห้ามติดขัด ต้องมีเตรียมไว้ให้เขาได้จับจ่ายใช้สอยอย่างคล่องมือ เมื่อไหร่ก็ตามที่การเงินติดขัด คนรักก็จะไม่พอใจ แล้วก็หยิบยกเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้ ชวนคุณทะเลาะเบาะแว้ง ถ้าคุณไม่ต้องการทะเลาะเบาะแว้งกับเขา ก็ต้องหาเงินมาให้เขาได้จับจ่ายใช้สอยอย่างคล่องมือ กลายเป็นว่าไหนคุณต้องหาเงินเพื่อดูแลตัวเอง และดูแลคนรักด้วย คนรักกลายเป็นเป้ที่คุณต้องแบกไว้ และถอดทิ้งไม่ได้ ดีไม่ดีคุณดูแลคนรักมากกว่าตัวเองเสียอีก ให้เขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ส่วนคุณเป็นยังไงก็ช่าง นอกจากปัญหาเรื่องการเงินแล้ว ในเรื่องราวของความรักก็มีปัญหา108ใช่ไหมคะอาทิราศีกรกฎบางคน ก็มีปัญหาเรื่องรักสามเศร้า ปัญหาเรื่องนอกใจกัน แอบไปมีมือที่สาม ทำลายศักดิ์ศรี ทำลายเกียรติ และทำร้ายจิตใจคุณด้วย การอยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์รักสามเศร้า คุณต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง อดทนขั้นเทพ เผชิญได้ทุกสถานการณ์ ชนิดที่เรียกว่าสะเทินน้ำสะเทินบก ดังนั้นจึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าคุณยึดติดกับการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ คุณจะทุกข์ใจหนักมากค่ะ ส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์รักสามเศร้า คือปัญหาแบ่งปันเวลา แบ่งปันความรับผิดชอบ เหตุที่เป็นปัญหาก็เพราะว่า คนกลางไม่มีความยุติธรรม จึงทำให้คนที่ไม่ได้รับความยุติธรรม ถูกปฏิบัติสองมาตรฐาน เมื่อทนไม่ได้ที่ถูกปฏิบัติสองมาตรฐาน ก็จะทวงหาความยุติธรรม และถ้าหากว่าทวงถามความยุติธรรมแล้ว แต่คนกลางไม่เคลียร์ ไม่บอกให้ชัดเจน ก็ยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายไปใหญ่เลยใช่ไหมคะ และมองสิ่งต่างๆไปในทางด้านลบด้านร้าย ถ้าราศีกรกฎมีปัญหากับคนรักเรื่องการเงิน คนรักแสดงพฤติกรรมงอแงงี่เง่ากับคุณเมื่อเงินขาดมือ นอกจากจะงอแงงี่เง่าฟาดงวงฟาดงา ระบายอารมณ์กับคุณแล้ว เขายังลดทอนความสัมพันธ์ลงด้วยค่ะ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณไม่มีค่าไม่มีความหมายในชีวิตเขา แล้วคุณก็ต้องมาเดาใจว่าเขายังรักคุณไหม หากว่าคุณอยากมีค่าในชีวิตเขา ก็ต้องหาเงินมาให้เขาใช้ ให้เขามีความสุข ให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีตามที่เขาต้องการ นั่นแหละเขาถึงจะปรับความสัมพันธ์ขึ้น โอ้โห ถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ ไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึก ในความรักความสัมพันธ์ว่า เวลานี้ราศีกรกฎบางคนใคร่ควรคิดพิจารณาถึงความสัมพันธ์อย่างละเอียดถี่ถ้วน แล้วคุณอาจตกผลึกในใจได้ว่า ทุกวันนี้การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขา เหมือนคุณตกเป็นทาสเขายังไงอย่างนั้น ถ้าคิดให้ลึก ถ้าคนรักทำนิสัยแบบนี้กับคนอื่น คุณคิดว่าไม่มีใครยอมเขาเท่าคุณหรอก คุณคงย้อนถามตัวเองว่า คุณไปยอมเขาทำไมคะ คำตอบก็คือ ก็คุณรักเขา คุณผูกพันกับเขา เพราะความรักความผูกพัน มันกลายเป็นบ่วงเวรบ่วงกรรมผูกมัดคุณเอาไว้ ทุกครั้งที่คุณทำดีกับเขา คุณทวงถามเขาอยู่ในใจเสมอว่า เขาเอาความดีของคุณไปทิ้งไว้ที่ไหนเนาะ ถ้าหากว่าเขากักเก็บความดีของคุณไว้ โอ้ยป่านนี้ท่วมตัวเขาแล้วค่ะ ถ้าคนรักแคร์ความรู้สึกของคุณบ้าง เขาควรเพลาๆลงบ้าง เพื่อที่ความรักจะได้เดินหน้าต่อไปได้ แต่ถ้าวันนี้คนรักคิดถึงแต่ตัวเอง แบบนี้คุณก็ไม่ไหว เพราะความอดทนของคนมีขีดจำกัด เมื่อราศีกรกฎคิดดังนี้ บางครั้งคุณอยากต่อต้าน อยากงัดข้อกับคนรักดูสักครั้ง อยากทำให้เขาได้รู้ว่าเขาทำเกินไปแล้ว คุณไม่ไหวแล้ว และถ้าหากว่าราศีกรกฎคนใด พลั้งเผลอมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งต่อต้านงัดข้อกับคนรักไปแล้ว ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ คุณเป็นฝ่ายทุกข์ใจเสียเองค่ะ ถ้าหากว่าคุณยังตัดใจจากเขาไม่ได้ ในวันที่คุณทะเลาะเบาะแว้งกับเขา ที่คุณทำไปแบบนั้น ใจจริงคุณไม่อยากทะเลาะ แต่คุณต้องการแสดงให้คนรักได้เห็นว่า เขาควรพอได้แล้ว หยุด อย่าทำกับคุณมากเกินไป คุณก็คนเหมือนกัน คุณทนไม่ไหว แต่ผลลัพธ์ที่คุณได้ ยิ่งทำให้คนรักไม่พอใจคุณมากขึ้น ถ้าหากว่าคุณมีคนรักเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง และซ้ำร้ายถ้าหากว่าเขาป่วยทางจิต เป็นโรคนาร์ซิสซิสต์หรือโรคหลงตัวเอง ดังนั้นราศีกรกฎจึงเจอว่า ทะเลาะกับคนรักยังไงก็ไม่เคยชนะ ต่อให้เขาผิดเขาก็ไม่ยอมรับผิด แถมยังเจ้าเล่ห์บิดเบือนจากผิดให้กลายเป็นถูก จากถูกให้กลายเป็นผิดได้หน้าด้านๆ ทำให้สถานการณ์เลวร้ายมากขึ้นไปอีก โดยการที่คนรักมีพฤติกรรมกดดันคุณ เช่นอาจแสดงพฤติกรรมประชดประชัน ล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณ สุดท้ายถ้าคุณยังไม่เลิก คุณเลยต้องประนีประนอม ลดลาวาศอกลงให้เขา เพื่อระงับยับยั้ง ไม่ให้สถานการณ์มันรุนแรง ลุกลามบานปลายใหญ่โตไปมากกว่าเดิม ถ้าหากว่าราศีกรกฎคนใด เจอสถานการณ์เช่นนี้ อาจารย์เห็นใจและเข้าใจคุณทุกอย่างนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะ อาจารย์ขอกำลังใจจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์ ติดต่อจองคิวทางไลน์นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตา อาจารย์ซาบซึ้งในน้ำใจของทุกท่านมากๆนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีกรกฎว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวราศีกรกฎ Attraction เทพคิวปิดแนะนำว่าคุณยังไม่สนองตอบความต้องการของเขาค่ะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณสนองตอบความต้องการของเขานั่นแหละเขาถึงจะลดลาวาศอกให้คุณค่ะถ้าพูดแบบนี้ราศีกรกฎคงส่ายหน้าแล้วอาจจะบอกว่าพอแล้วครับอาจารย์ไม่ไหวแล้วที่ผ่านมาดีกับเขามากแล้วมีอะไรก็ให้เขาหมดแล้วทุกวันนี้แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วถ้าเขาต้องการมากกว่านี้เขารีดเลือดปูแล้วครับอาจารย์ฉะนั้นก็พอแล้วครับหยุดความสัมพันธ์ดีกว่าไหมดังนั้นอาจารย์จึงคิดว่าถ้าคุณไม่พอใจอยู่ไม่พอใจคบก็ตัดสินใจเลิกค่ะแต่ถ้าหากว่าราศีกรกฎคนใดปัญหาคุณยังไม่ร้ายแรงคุณพอจะทนกันได้ และคุณนึกถึงสายใยความผูกพันนึกถึงความรักอยากจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันต่อไปสิ่งเดียวที่คุณจะเก็บรักษารักครั้งนี้เอาไว้คุณต้องลดลาวาศอกลงให้คนรักค่ะเหมือนคนรักเป็นเด็กดื้อเขาต้องการอะไรคุณก็สนองตอบเขาซะพอได้ของที่พอใจแล้วเดี๋ยวเขาก็หายพยศค่ะซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับจิตวิทยานะคะซึ่งเดี๋ยวนี้มีคลิปของโค้ชมากมายพูดถึงผู้ที่มีปัญหาทางจิตไม่ว่าจะเป็นโรคฮิสทีเรียคือโรคเรียกร้องความสนใจต้องการความรักความใส่ใจโอเวอร์ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอจึงส่งผลให้เขาเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองหรือเป็นโรคนาร์ซิสซิสคือโรคหลงตัวเองนั่นก็บ้าอำนาจชอบบงการคนอื่นเวลาทำผิดไม่เคยโทษว่าตัวเองผิดกล่าวหาคนนั้นคนนี้ในสายตาเขาไม่เคยมีใครดีเลยเขาดีอยู่คนเดียวที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดราศีกรกฎเจออะไรบ้างคะเอาละราศีกรกฎคะแม้ว่าคุณจะเกิดราศีกรกฎเหมือนกันแต่พอลงลึกถึงรายละเอียดของปัญหาแล้วแตกต่างกันไปค่ะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาจึงแตกต่างกันไม่ว่าคุณจะเลิกหรือว่าคุณจะคบกันต่อไปอาจารย์เป็นกำลังใจให้เสมอนะเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้านะคะอาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกรกฎในเดือนหน้าและอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะอาจารย์เป็นห่วงนะ